ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ รถปีหกสามนะครับจดทะเบียนปีหกสามนะครับ แต่ เอ่อรถปีสองพันสิบสี่นะครับ รถใหม่ครับค้างสต็อกใช้ไปสี่ร้อยโล ดูหน้าเครื่องครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลย นี่ นี่ ดูครับ ใหม่ขนาดนี้ ภาษีหกสี่นะครับรถซื้อ มือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อมาไม่ได้ใช้เลย อ๋อไม่ได้บอกว่าไม่ได้ใช้ไม่ใช่ใช้ไปสี่ร้อยโลครับ แค่ทะเบียนก็กินขาดแล้วเลขสี่ตัวเดียว นี่ ดู ใหม่ไหมเนี่ย เนี่ยครับ ขายอยู่สามหมื่นเจ็ด ห้าร้อยบาท ถูกกว่ามือหนึ่งอ่ะ ดูหน้าเครื่อง เนี่ย เครื่องไม่ต้องพูดถึงครับเหมือนมือหนึ่งใช้ไปสี่ร้อยสามสิบสองโลสตาร์ทเท้านะครับ สนใจโทรได้ครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้ารถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอยสองทับสองหมู่หนึ่งครับ เบอร์เดิมครับกุญแจสองดอกใหม่กิ๊บเนี่ย รถใหม่แบบนี้ไม่มีแล้ว ราคานี้ซื้อไปใช้คุ้มเลยครับ สามหมื่นเจ็ดกับห้าร้อยบาท ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจ โทรมาได้เลยครับนี่ดูคอท่อเนี่ย เป็นไง ใหม่ไหมนี่ดูน็อต ใหม่ไหมนี่โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ